เพิ่นบ่ทันหูเพิ่นบ่ทันหู
ทดสอบทดสอบ แห้งแห้ง
จ้าเอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามเนี่ยคือมาแต่งตัวรูปหล่อเถอะ
โอ้ยคนรอขึ้นลูกนังกะจิกเอ้า เปิดจังเนี้ย
ขามได้บ่เนี่ย
ทำได้ครับ
เอาขามให้พี่น้องเบิ่งหน่อยโอ้ย พี่น้อง ใช้ว่าสิขามเมื่อกี้
โอ้ยไปเรียนเปิดเลยตัวนี้
มันเปิดได้
ตากล้องให้ไปเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย
เอาขึ้นแล้วที่นั่น
ฮะ
โมเมนคุ้ยคุ้ยอยู่พุ่น
เอาอีหยังนี่ ห่วย
สรุป
บ่เดี๋ยว
ก็ บ่
ห่วย
สรุปคอคนหรือคอคุ้ยเนี่ย
เว้ยคือกันล่ะครับผมว่า
คือกันแต่เอาเอากระสันกันอยู่ทำกันสักกระสัน
ผม เสียเสีย ห่วย ห่วยวางห่วยวางทีดิ
มาล็อกไว้ล็อกไว้ เอา เอาที่นี่ ที่นี่คุ้ยเข่าคอกแล้วที่นี่มา
ครับ
ไอ้มาเข่าคอกคือกันดิ
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสนเข้ากัน
เดี๋ยวไปมา
เข้าไปได้สนดินจูไปนี่ แต่ว่าคุยตัวนี้เข้าขาดมาเข้าขาดเนี่ย
โอเคมา
อ่าบริกรรมคาถาตุยลุยตุยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ยอยอยอ
มาคือ
ปีหนาวไปแข่งบอลโลกแท้ ฮะ
มาคือ
ว่าไปทีมโอลิมปิกไปโอลิมปิก
โอ้ พอแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมสิมา อ่าติดตามชีวิตไอ้แขกหลอดนะครับหรือไอ้คมนะครับสิมาเบิ่งว่าชีวิตในแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นเพิ่นพักอยู่บ้านหลังเก่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาเจาะเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่มื้อนี้นี่ที่พี่น้องเห็นนะครับก็เป็นบ้านหลังเก่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าตอนนี้เพิ่นล็อกกุญแจเนาะพี่เลือดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
เพิ่นล็อกกุญแจ
แม่น
อ่าคันแม่นเพิ่นบ่อยู่บัดนี้เพิ่นก็สิอยู่แปลงผักเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สิมีสองหม่องเนาะ
ถ้าบ่อยู่แปลงผัก เพิ่นก็สิอยู่คอกควายลูกพี่เพิ่น
กะสั่นเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งแปลงผักเพิ่นก่อนนะครับไปมา มื้อนี้นะครับพี่น้องต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้มาบ้านพี่เลื่อนนะครับเนาะ อ่าก็เลยว่าเห็นพี่เห็นน้องคอมเมนต์เข้ามาหลายว่าอยากเห็นแขกหลอดอีกผมก็เลยว่าอ่ะมื้อนี้มาแบบบ่ได้โทรบ่ได้บอกบ่ได้หยังเพิ่นเลยครับก็ถือโอกาสมาเซอร์ไพรส์เลยพ้อบ่พ้อก็ค่อยตามมาเด้อพี่น้องเด้อมาตามมาเบิ่งเลยครับ นี่บ่อแปลงผักเพิ่น
แม่นค่ะ แม่น นี่ล่ะ
นี่ครับพี่น้องต้องบอกว่าเป็นอาณาจักร ดินแดงแห่งความสุขของไอ้แขกหลอดนะครับอยู่ติดกับบึงบ้านแพงนะครับบึงบ้านแพงต้องบอกว่า อ่าเป็นบึงที่งดงามนะครับ ฝั่งนั้นที่เรามองเห็นคืออย่างครับวัดวัดโนน
อ๋อ วัดโนนอ้อมแก้วค่ะ
วัดโนนอ้อมแก้วเนาะต้องบอกว่าวัดสวยงามครับเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งทอดผ้าป่า นี่เป็นแปลงผักเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าต้องบอกว่าเพิ่งเก็บไปเบิด
กำลังกำ แม่นค่ะแม่น
ชุดแรกเพิ่งเก็บไปเบิดตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมพรวนดินปลูกผักชีวิตเพิ่นเพิ่นบอกว่างานอดิเรกเพิ่นเพิ่นมักปลูกผักเพื่อได้แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง
ปลูกบ่ขายค่ะ ปลูกบ่ขาย
ปลูกบ่ขาย
ปลูกให้พี่ให้น้องกินเลย
ครับให้ปลูกพี่น้องอยากกินก็มาเก็บเอานะครับเพิ่นมันเพิ่นว่าเพิ่นหดน้ำใกล้ๆตื่นขึ้นมาเห็นผักสดชื่นชีวิตเพิ่นก็สดสดใสสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้ยินพี่น้องว่าโอ้ยดีใจได้กินผักแขกหลอดนะครับปลูกบ่ขายอีหลีพี่น้องปลูกปลูกให้ฟรี
ไผอยากได้มาเอาเลย
ที่นี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อไอ้แขกหลอดขออนุญาตเด้อมาแบบบ่ได้บอก ไปจอบบังกรครับพี่น้องว่า อ่าคันเพิ่นมาอยู่ในบ้านสาวน้อยบ้านหลังเก่าเนาะเพิ่นก็สิมานอนอยู่บัดนี้พี่น้องนี่เป็นที่พักผ่อนอ่าอีกมุมหนึ่งของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมาใช้ชีวิตอยู่นี่แม่นบ่ครับอ่ะตามมาเบิ่งพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีเนาะร่มเย็นตลอดเนาะ
บรรยากาศดี
มีผักมีมีหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่าง โอ้ยพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ที่นอนเพิ่น
เลามักคน เลามักใช้ชีวิตแบบชิลชิล
โอ้อุปกรณ์เพิ่นเครื่องรางของขลังเพิ่นหลายคักเนาะ ต้องบอกพี่น้องเป็นที่นอนแบบเรียบง่ายนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่เพิ่นเพิ่น มักชีวิตเอ่อที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเพิ่นสไตล์อินดี้เนาะ นะครับก็ถือว่าแขกหลอดเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าติดตามพี่น้องหลักๆเพิ่นมักเฮ็ดงานจิตอาสานะครับหลักหลังจากจิตอาสามีอ่าเดินไฟมีงานบุญงานบวชงานอย่างต่างๆแล้วปุ๊บ อีกหนึ่งภารกิจเพิ่นก็สิไปไสนะครับ ไปให้น้ำอยู่ไสนะ
ให้ควายค่ะเอาไป
ให้น้ำอยู่คอกอยู่คอกควาย
ค่ะ
อยู่แถวใดครับแถวไอ้
แถวสนามกีฬากลางค่ะ
สนามกีฬากลาง
ของตำบลแพงค่ะ
ยามมีจังน้อยนะพี่น้องสรุปแล้วเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่แต่ว่าให้พี่ให้น้องได้เห็นแค่บางมุมบางส่วนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อันนี้ก็สิเป็น บึงบ้านแพงพี่น้อง คำขวัญบ้านแพงเขาว่าจังไดนะครับ
อืม
คำขวัญบ้านแพงเขาว่าจังไดพี่เลื่อน จำได้บ่
ตำบลแพงศิวิไล
บ้านแพง ตำบลแพง ตำบลแพงศรีวิไลองค์พระใหญ่นะพี่น้อง
ใจกลางบึงค่ะ
นั่นพี่น้องเห็นบ่ครับนั่นองค์พระใหญ่ใจกลางบึง
อันนี้เจดีย์ค่ะเจดีย์
เป็นหนึ่งทอเสือกกชมนกเป็ดน้ำ
น้ำ เลิศล้ำ
เลิศล้ำอีหยังครับจำได้บ่
รสอาหาร
เลิศล้ำรสอาหาร
ถิ่นฐานหมอลำดัง
ถิ่นฐานถิ่นฐานหมอลำดัง
ค่ะ
นะครับเนาะโอ้มีหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอรำเพชรลำเพลินหมอลำบัวริมบึงนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นพื้นที่เนี่ยบึงบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อันนี้เขาเอิ้นผักยังครับนี่คืองามแท้
อันนี้เพิ่นเอิ้นผักอีโจกค่ะ
แม่น ผักอีโจกบ่
แม่นค่ะ
ผู้ใดอยากมาหาปูหาปลาหาได้ซื่อๆไอ้
แม่น
ถ้าใครอยากจะมาหาปูหาปลาเนี่ยเขาหาได้เลยบ่ครับหรือว่าเพิ่นแพงบ่
แม่นค่ะแม่น เพิ่นบ่แพงค่ะบ่แพง
คันบ้านอื่นมาหานี่หาได้บ่
ได้ค่ะได้
หาได้แต่หาพ่อกินจะหาไปขายเนาะหาหาพ่ออยู่พ่อกินไปประกอบอาหารเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น ค่ะ
ครับพี่น้องที่นี่เพิ่นบ่อยู่แหละพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปตาม ไปตามที่พี่เลื่อนบอกว่า ถ้าเพิ่นบ่อยู่บ้านเพิ่นต้องอยู่
คอกควาย
ให้น้ำอยู่คอกควายอยู่อยู่คอกควาย
ค่ะ อยู่สนามกีฬากลางของ
สนามกีฬากลางนะครับเนาะเพราะว่าพี่น้องอยากเห็นว่าชีวิตเพิ่นณปัจจุบันณปัจจุบันพี่น้องต้องย้ำคำนี้ครับว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยผมก็อยากเห็นเหมือนกันพี่น้องคันพี่น้องพร้อมแล้วตามมาเลยครับ
ตำบลแพงค่ะ
โอ้ย น่าสิแม่นตรงนี้เลยพี่น้องอ้าว ถึงแล้ว เขาไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวดับรถจักหน่อยก่อน ไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยู่จังใดเนาะอ้ายแขกหลอดนี่เนาะ โอ้ เพิ่นก็ได้บ่อนอยู่ดีแต่เฮ้ บรรยากาศดีดีเนาะ มาถึงบ่เนาะมาตามหาพี่กัด อ้ายแขกหลอดเพิ่นว่าเพิ่นมาให้น้ำควาย อยู่คอกควาย โอ้ควายเพิ่นงามคัก มาตามมาพี่เดือน มาตามเบิ่งเบิ่งชีวิตเพิ่น เพิ่นเป็นผู้บ่าวอินดี้นะพี่น้องเด้อเพิ่นใช้ชีวิตมีความสุขคัก นั่นนั่นพี่น้อง ได้ยินแล้วคล้ายๆเสียงเพิ่นแต่ว่าบ่ทันฮู้กันเด้อพี่น้องว่ามาหาครับ มาจอบมาจอบ
ทดสอบทดสอบ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งควายคัก
วันทูคอ
สงสัยถูกแล้วพี่น้องมาฮอดได้ยินเสียงเพิ่นเว้าเว้าออกไมค์เลยพี่น้องมาตามมาตามมา
โอม
โอ้ยเพิ่นได้บ่อนอยู่ดีแท้น้อ
ขออย่ามีเว้นต้องสิ่งมัวมองอย่ามาผ่าน ลูกวอนวานนกจอกกอก
มาจอบเบิ่งมาจอบ เพิ่นบ่ทันฮู้เพิ่นบ่ทันฮู้
ทดสอบทดสอบ ทีวันทู
เพิ่นบ่ทันฮู้
ห้องห้องห้องเข้าห้องเขาลองเขาลองเฮงเฮง
จ้าเอ โอ้สวัสดีครับโอ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับ
<laughs> มาจอบเลยมื้อนี้มาจอบ
เว้ยมันได้อะไรอ
แม่นี
ก
พี่น้องเพิ่นทักเข้ามาหาเพิ่นว่าอยากเห็นชีวิตแขกหลอดแท้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เว้ย
เอาติดไมค์ให้จักหน่อยแหน่
อันนี้ก็ไม่ดี
บ่ได้บอกก่อนเอาเอาไม้เอาไม้ตัวนี้นำ โอ้ย คือตกใจกันแท้เนาะ
บาด บ่นึกบ่ฝันว่าว่าสิมาเหยียบสร้างเหยียบ หน้า
ซากเหยียบหน้าพญาเหยียบ
พญาเหยียบเมี่ยง
<laughs> พญาเหยียบให้
เสียเสียเสีย
ครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เว้าสู่ฟังเนี่ย
อัน ครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวเราไปหาบันคุยกันห่มๆในมันฮ้อนแดด
เดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ๆนั่น โอ้คือได้บ่อนอยู่ดีแท้ มามามาพี่เลื่อนมาพี่ ห่มบ่บ่นี่บ่อนน้ำห่มก็ได้นี่บ่
ครับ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 โอ้ยเก่าเก่าตังเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัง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 
บ่นี่ ห่มดีแท้
อ่ามากับ ท่าน
โอ้ปัญหาบ่ได้นั่งดีดีต่อโอ้อีหยังนี่
ครับครับ
ใส่อีกอันหนึงเด้เฮายืนเว้าก็ได้ตัว
บ่บ่นั่งครับนั่งเบิ้งครับ
เด้นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งโอ้พี่น้อง
นั่งเบิ้งบ่ให้นั่งเว้ย
นี่นี่นี่การต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้นั่งหรือเพิ่นให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่ายกัน
สรุปเพิ่นให้นั่งหรือเพิ่นให้เบิ่ง กษัตริย์จะเฝ้านั่งให้เพิ่นมาก่อน จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ชีวิตเพิ่น ว่าธรรมดาครับ ชีวิตแขกหลอดเนี่ย ผมเริ่มรู้จักพี่น้อง ตอนเพิ่น cover เพลงของหนุ่มโจเพชรบ้านแพงนะครับหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น cover เพลง ผัวนอกสมรสโอ้ยเพิ่น inner อารมณ์เพิ่นสุดยอดคักพี่น้อง เนาะสืบเนื่องมาจากผมถ่ายคลิปสัมภาษณ์เปิดใจเพิ่นอยู่บ้านพี่เลื่อนนะครับแล้วก็พี่น้องก็เลยคอมเมนต์มาหลายหลายอยากให้ผม มาถ่ายเรื่องราวชีวิตของแขกหลอดแน่ เมื่อนี้ผมก็มาบ้านแพงอีกรอบพี่น้องก็เลยว่าเอ้ามาจอบรถ
ครับ
ครับ
ไปจังไหนมาจังไดก็ลืมถามตัวมัน
ครับไปจังใดมาจังใส่นอสรุป
ผมขี่รถมาตัว
ที่
อืม
สรุปผู้ใดถามไป
โอ้อันว่าว่าจังเป็นหยังคือได้มาฮอดพี่ซะดิ
คิดฮอดครับ คิดฮอด
คิดฮอดแบบไหน
คิดฮอดมีมื้อนี้มีโอกาสมื้อนี้
อืมยังมาบานหลายสอง
มื้อนี้วันเกิด
คิดฮอดปะนะ
มื้อนี้วันเกิดพอดีอ่าลงมาธุระอยู่ออฟฟิศอยู่ขอนแก่นนะครับอ่าเสร็จปุ๊บก็เลยมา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 กินข้าวอยู่บ้านพี่เลื่อน
โอ้อีวังอีอีวังเกิก
ครับ
วังเกิดของเสียบักเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยถือโอกาส
Happy birthday โอ้มือมืออ่านตอนตอนเย็นตอนเย็น
<laughs> เดี๋ยว ตอนเย็นตอนแรกนะพี่น้องเด้อเสร็จปุ๊บผมก็เลยถือโอกาสว่ามาบ้านมาบ้านแพงแล้ว
อืมแสดงว่าเสียมือแรงต้องได้กินกับอ่ะ เปียสะนี่เนาะว่าถือผักกาดไหมเราถือผักกาดมา
ได้ได้ครับ <laughs> เสร็จปุ๊บถือโอกาสมาบ้านแพงเลยก็เลย
โอ้เต
คิดฮอดคิดฮอดแขกหลอด
อืม
ก่อนอื่นก่อนอื่นเฮาสิเว้ากันเฮาสวัสดีพี่สวัสดีน้องกันไปหยัง
ขึ้นฮอดต้องหอมแก้มกันนี่
ครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องสวสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ผม
พี่น้องบ่ว่าพี่น้องอยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างแดนนะครับ
ครับหรืออยู่บันไดก็ตามเนาะ
สุขเสมอมัน แม่น
ครับ
สุขเสมอมันเสมอมันเครือไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่แย่ให้มีพนาสาธุ
ความไข่อย่าให้มีสาธุเด้อพี่น้องเด้อ ผมสันติ official เด้อครับพี่น้องจากที่ตามหาไอ้แขกหลอดบ่พ้อมื้อนี้มาพ้อเพิ่นอยู่คอกควาย
ผมอาคมนุ่มเอ็ดยายหมีแขกหลอดฟาด
แขกหลอด แต่ฉายาที่คนรู้จักกันผ่าน
บักบูด
ฉฉายาที่คนรู้จักผ่านผ่านอ่ากระแสสังคมกระแสโซเชียลก็คือแขกหลอดเนาะแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีพี่น้อง เป็นครั้งแรกอีหลี
หรือว่าเที่ยแรกครับ
เทื่อแรก
แม่นครับ
พ่อต้องบอกครับบ่ได้โทรบ่ได้บอกบ่ได้บอกกันเลยครับ ถือว่ามาจู่โจม เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เฮาก็เห็นหลายๆช่องเพิ่น
ผมเห็นรถตู้มาเนี่ยผมเก็บเป็นแลนดีกว่า
เกือบแล่นไปหยังคือสิแล่นครับ
แลนซื่อๆครับ
แล่นซื่อๆตั้งหลักแม่นบ่
บ่แม่น คือซุมื้อผมสิดูแลแบบว่า ผมสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อบ่
ครับ
แต่ว่าเฮาสิบรรยายไปทีละเรื่องเนาะ
ทีละเรื่อง
เพราะว่าห้างมื้อผมก็นอนเฮ็ด ปลูกผักปลูกหญ้าอิหยังอยู่พุ่นผมผมก็สิเฮ็ด
แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปเนี่ย ถือว่าผักเฮาเบิดฤดูกาลแล้วเฮากำลังสิพรวนดินปลูกผักใหม่แม่นบ่เมื่อกี้เนี่ย
กำลังสิเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ครับ
แม่นแม่นครับ
เพราะว่าหน้าหนาวจังจังปลูกได้เด้เพราะว่า
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าหนุ่มเอสเพชรบ้านแพงหรือแขกหลอดเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่มักปลูกผักหลายแม่นบ่ครับเราปลูกผักบ่ขายพร้อมให้พี่น้องกินฟรีแม่นบ่ได้ยินข่าวมาแม่นบ่
ครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
คือมาดีคักดีขาดแท้ดีให้ดีขาดแท้
มัน มันอยู่กับแบบแบบนี้นี่ก็คือเอาเฮ็ด ก็ลงทุนก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อปุ๋ยซื้อนั่นซื้อนี่นะไปซื้อในผักแน่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ผู้ใดอยากก็มาขอเอาไปเลย
เอาไปเลย
อืม
ครับ
อยากได้ก็เก็บให้
เฮาคือบ่ขายเอาเงินในห้าบาทสิบบาท
ห้างเที่ยมันบ่บ่เงินทองห้างเที่ยเงินทองบ่สำคัญกับผมปานใดเดะ
บ่หลาย ครับ หรือว่าเพิ่นสิให้ห้าบาทสิบบาทมันก็บ่หลายพอเฮาก็เลยบ่เอาให้เพิ่นกินฟรีเลยแม่นบ่ <laughs>
จังเสียนี่บ่ธรรมดาเด้ครับเว้าเรื่องเงินทองนี่หลากหลายแต่ว่าผมว่าบ่สำคัญแบบนี้ติเงินทองนี่
ครับ
สมมุติควายนี่ตัวละแสนกว่าบาท
ตัวละแสนกว่า
มีเงินกองอุยุมานี่สิมาซื้อเพิ่นนี่
ซื้อได้บ่
บ่ได้ครับ
เป็นหยังครับ
เพิ่นบ่ขายไหม
เพิ่นบ่ขาย
ลักษณะจังซี่ไหม
ครับแม่นคันให้หลายกว่าแสนมันอาจสิขายเนาะ
อืม บ่ขายคือเก่าคันเพิ่นบ่ขายจะได้เอาไปซื้อจังซี่มาคือจังผักนี่ล่ะ
บ่ขายคือเก่า ครับ ถือว่าคนเลี้ยงควายกับเพิ่นก็มีความฮักเนาะครับ มีความฮักความมักแม่นบ่อ้าย
ครับ แม่นครับ
มื้อนี้มาฮอดแล้วต้องบอกก่อน ผมขออนุญาตเล่าบรรยากาศจักหน่อยแหน่
ครับคือสถานที่หม่องนี้แม่นหยังติ
ครับ
ของมันเป็นที่ของ
ของไผ
ของหลวงของของของหลวงของของหมู่บ้านเขาเขาเรียกว่าตั้งแต่ละหมู่บ้านเพิ่นสิแบ่งกันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
สิมีเป็นพื้นที่หลวง
ครับ
แล้วก็ให้
แล้ว ให้คนมาเช่า
มาเช่าเพื่อทำการเกษตรแหน่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเราจะพูดปลูกหญ้าปลูกหยังแต่ว่าลูกพี่เราก็เลยไปหาผมคือไอ้เรากับพี่น้องกันนี่
เลี้ยงหยังก็ได้ ครับ อ้ายหรือลูกพี่ชื่อหยังครับ
พญจำ
พ่อใหญ่จำบ่
หรือว่าเราสิเปิดร้านอาหารน้องเกม
อืม น้องเกมอยู่ที่บ้านแพงแม่นบ่
แม่นครับบัดนี้เราเลยว่ากูเซามึงนี่ได้แหลงกูสิเอาไก่เอางัวเอากล้วยมาเลี้ยงนี่เราว่าจังซี่เนาะบัดนี้ผมก็เลยแต่ตะกี้เป็นป่าหกนี่ครับ
อ๋อ ครับ ครับ
คือผมเป็นคนที่มาบุกมาเฮ็ดให้เราผู้เดียวแล้วผมมีเลื่อยเคียงอิหยังผมมาตัดพวกนั้นเห็นบ่
จากที่เป็นป่าจนจนเป็นรูปเป็นร่างเนาะครับเนาะมีพื้นที่สร้างเฮือนน้อยแม่นบ่กระท่อมน้อยอันนี้บ้านผู้ใดอยู่นี่นี่
ครับ ครับ คือแบบกระท่อมมุงฟางบ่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 ได้มุงฟางครับกระท่อมมุงสังกะสี
ซ้ายมือ กระท่อม กลางทุ่งนาขี่กระต่าย มุงสังกะสีเนาะ
คือว่าไงคือไอดอลหรือว่าผมนี่เป็นผู้เฮ็ดให้เพิ่น
เป็นผู้เฮ็ดเลย
แม่นครับจังขอคุ้ยจังซี่ที่แรกมาเฮ็ดสองคนกับน้องกับกับบัดนี้
โอ้ ครับ คือคือมาอินดี้แล้วก็คือมักเฮ็ดความสุขผมนี่ก็เป็นคนมักสไตล์นี่เด้มักอยู่แบบธรรมดาไหม
อันใดมันสิสุก
มักธรรมดา
อันใดสุกสุกดิบ
ครับ
ผมผมสิบ่เอาปานใดเด้สุกสุกดิบแต่ว่าผมมักสุกดีกว่า
บ่เอา มักสุขดีกว่าเป็นหยังครับ
คือหนึ่งได้ไปเฮ็ดไปเฮ็ดอิหยังดีไปเฮ็ดดูแลไปซอยพี่ซอยน้องหรือว่าเคียงเสียงหรือว่าพวกฟืนพวกไฟจังซี่
จิตอาสา อ่าจิตอาสา
เฮ็ดให้ผมนี่จิตใจผมนี่
มีสุข
แม่นครับผู้ใดสิว่าผมบ่ดีหรือว่าผมสิว่าผมดีก็ตามผมสิบ่ปาก
มีสุข ครับ ผมบ่ปาก
ผมสิมองเบิ่งหมู่เจ้าคือกัน
สิสิจอบเบิ่งหมู่เจ้าคือกันเนาะ
คนสิมาดีหรือมาร้ายผมสิบ่ปากที่แรก
ครับ
ผมเป็นคนจังซี่เด้อแล้วผมสิครับพยายามก้มหัวให้อยู่ตลอด
ครับ
แล้วบ่บ่บ่ว่าเจ้าของสินั่นอันนี้แต่ว่าอันไหนที่มันดีสิ่งไหนที่มันดีเฮามาร่วมกันก็
ครับ
มาหาสู่กันกินหรือว่าเว้าเนาะหัวม่วนกันดีกว่าเนาะ
แม่นครับเฮามาแนมเบิ่งเจ้าของว่าอิหยังรอบๆข้างเฮาที่เรามีความสุขเฮาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับบางทีผมสิเหลียวเบิ่งนิ้วโป้ตีนเจ้าของนี่
ครับเป็นหยังน้อ
ว่าตัด
มันดำมันดำเป็นจั่งใดหรือว่าเพิ่น
บ่ ตัดเล็บไป นี่มันรีวิวเบิ่งควายนะ
ครับ
อีนี่แขกนี่แขกแขก
เป็นแขกเนาะเป็นแขก
อืม อีนี่นะจ๊ะ
ต้องบอกภาษาแขกได้
อีนี่คอยมาเบิ่งควายนะ
อีหยังนะเบิ่งคุ้ยหรือหยังนะ
ควาย
คุ้ย
นี่
<laughs> ออกเสียงให้ชัดเด้อ
สามสี่ตัวนี่อะ
ออกเสียงให้ชัดเด้อเดี๋ยวพี่น้องเพิ่น
สำสำเนียงแขกสำเนียงแขก
สำเนียงเอาไหมสิเอาไหมสิ
อีนี่แต่ก่อนนะอีนี่โคยออกมาทีแรกตัวน้อยๆนะเดี๋ยวนี้โคยใหญ่แล้วนะ
อ๋อ ควายเด้อพี่น้องเด้อหรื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 อว่าภาษาไทยควายครับ
อืม ตะกี้แต่ก่อนนะอีนี่มีโคยสามตัว
อืม <laughs> มีสองตัวทีนี้
เดี๋ยวนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกมา อืม มันออกแม่แพร่ลูกมาบ่ธรรมดาเด้ครับเพราะว่าผมนี่สิสิสิมาหอบหญ้าหอบหยังแต่ว่าห้างมือกับไปเกี่ยวหญ้าห้างมือกับลูกพี่แล้วไป บ้านนี้ ผมสิพาขี่ควายเบิ่งเพราะว่า บ่โลกข้างสิตีเด้
ควายขี่ได้บ่เนี่ย
ควายขี่ได้เฮาขี่ควายแล้วว่าอีกจักหน่อยบ่โลกกำลังสิตีเด้บัดนี้
ผมถามเลยว่า
มันเกี่ยวหยังกันบัดนี้
ควายเพิ่นโตที่แพงที่สุดอยู่ในคอกตัวหนึ่งจักแสนประเมินได้ซื้อประเมินได้ซื้อเขาคิดเองโลด
เว้ย มันมันทางเทียมันคุณค่าทางจิตใจที่เขาเจ้าซื้อมา
ข้าวๆข้าวๆเบิ่ง
ราคามันก็บ่กี่แสนดอกแต่ว่าทางเทียคุณค่าทางจิตใจของคนที่เลี้ยงมา
ครับคันแม่นไอ้แขกหลอดประเมินควายที่ตัวใหญ่สุดอยู่ในคอกเนี่ยสมมุติเฮาตีราคาเบิ่งตีราคาจากสิ่งที่เราเลี้ยงดูเนี่ย
ไว้ผมให้พันเดียวเท่าแล้ว
พันเดียว
อืม
คือให้น้อยเถอะ ผมให้สองพันผมซื้อซะกะสัน
เคยด่ากันบ่เว้ยเอ้ยเว้ยเอ้ยเดี๋ยวก็ด่ากัน นี่ล่ะมันเลยเปรียบไปสิ เอาเอาลุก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 ถอดผ้าตัวนี้ ไปสิพาไป
เอาถอดผ้าก่อนซะไปเบิ่งไปเบิ่งคุ้ยปะ
เดี๋ยว
นี่ยังสิถอดทรงบ่
เอาบอกคนถอดผ้าไหม
ถอดผ้านี้ถอดผ้านี้ว่าแม่นถอดกางเกงไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนี่คือมาแต่งตัวรูปหล่อเถอะ
โอ้ยคนรอขึ้นลูกนังกะจิกเอา เปิดจังเดียว
ขามได้บ่เนี่ย
ขามได้ครับ
เอาขามให้พี่น้องเบิ่งหน่อยโอ้ย พี่น้อง ใช้ภาษีขามเมื่อกี้
โอ้ยไปได้ยานบ่ได้ตัวนี้
มันเปิดได้
โอ้ย ยังว่าข่อยคือ
โอ้เนาะ ครับผมขอมายืนข้างๆได้บ่เนี่ยเพราะว่าผูกเสื้อไปเบิดแล้วเนาะ
ได้ครับได้ได้ได้ อันนี้ตัวผู้นี่ครับ
ใช่ครับ
นี่
ตัวผู้เตี่ย
แม่น
อ่าอันนี้จะขวบแล้วครับจะขวบละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ประมาณจะขวบพ่อขวบไป
ใช่ผมยืนห่างจังหน่อยเด้ออ่าที่นี่ เมื่อกี้อ้ายว่าหยังนะเดี๋ยวผมเสียบไม้ให้ไม้ในขามานิดนึง เมื่อนี้มาเบิงชีวิตอ่าอีกมุมหนึ่งของแขกหลอดคือเพิ่นให้น้ำคุ้ย
ครับ
เมื่อนี้เพิ่นสีมาแนะนำคุ้ยแน่คุ้ยมีซื้อบ่เลี้ยงคุ้ยจักโตละกะ
เว้ยบ่ต้องเปียวซื้อเพิ่นปานนั้นดอก
เตเออ
เจ้ามาจะกลุ่มธรณีสิเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้
โอเค บ่แล้วเพื่อคุ้ยเฮามักเฮาเฮาก็อยากหูซื้อเนาะแม่นบ่ล่ะว่า
บ่บ่ได้มาอันรีวิวขายควายเลยนี่สิมาบ่วิเบิ่งแต่การรีวิวการชี้พอแล้วไหม
เตโอเค ครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวแขกหลอดเด้อ ไอแขกหลอด
ครับ
สิขึ้นสิขึ้นคุ้ยพี่น้องเบิ่งติเนี่ย แม่นบ่
โอ้ยจะวางสิพี่
ถาม ให้ถามก่อนเนี่ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดี๋ยว ควายเอ้ย
อย่าเฝ้าให้ถามก่อนเนี่ย
เอาเรื่องขึ้นบ่ขึ้นก็คือคือเพิ่นทับเราดิ
เคยขึ้นบ่ เตี้ย
อย่าให้ผมทับอีกเถอะ เพราะว่าผมเดี๋ยวนี้ผมเห็นน้ำ น้ำเชี่ยอันเทียมตัวของผมเพื่อน
ครับ แต่ว่าคันแม่นพี่น้องเพิ่นได้เห็นไอ้แขกหลอดขึ้นควายนี่ต้องบอกว่า เพิ่นคงสิมักคักเลย
อืม
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับเพราะว่าเฮาให้น้ำควายเฮาต้องเฮาต้องคุ้นเคยกับควายแม่นบ่
เขาต้องละหมาดซะก่อน
ละหมาดเขาเขาเอิ้นว่าบริกรรมคาถาเออบริกรรมคาถา
อืม แม่น เฮ้ปะสิเก เอามาเลยเห็นบ่อยู่ซื่อบ่บัดนี้บ่ติงบ่บ่ติงเลย
ยี่สิบของแต่
ว้ายไปแล้วนี่
เอ้า สรุปขึ้นได้ป่ะเนี่ย
บ่ให้ขี่ปะ
ให้ขี่ป่ะเนี่ย
มามามา
สรุปขี่ได้ป่ะเนี่ย
น้องนี่น้องดอกคุณ
บอกกันกันแล้วกระโดดขี่เลยเดี๋ยวบ่
น้องดอกคุณน้องสุพรรษา
ไอ้ไอ้ไอ้ปะ
ไปตัวนี้มันขี่บ่ได้มันนี่นี่
เตะ อันนี้ก็ขี่บ่ได้คือกัน
แม่นพอเดี๋ยวนี้เขากระท้องมันมันเลยขี่ยาก
เตะเอาไปขี่ตัวอื่นขี่ตัวอื่น
ไปขี่น้องสุพรรษาดีกว่ามา
ครับ
เสียเสีย เดี๋ยวบ่เอียงเลยพุ่นอ่ะ
ใส่ครับ
ตากล้องกันเดี๋ยวบ่ได้ครับตากล้องใช้ไปนะครับพุ่นอ่ะ
ใส่ อีหยังอีหยัง
ตากล้องใช้ไปนะครับ ไป เฮ้ย
เอาขึ้นแล้วที่นั่น
ฮะ
โมเมนต์คุ้ยคุ้ยอยู่พุ่น
เอาเอียงนี่
อันนี้
ผมมาหลังกล้วยเนี่ย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตขออนุญาตครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องอย่าหักเด้อ
มาน้องสุพรรษาเฮา
โอ้ยหักมานี่มีห้าเลยครับพี่น้อง จำซื้อคุ้ยได้ป่ะเนี่ย
นี่นี่นี่ซื้อน้องเขาซื้อสุพรรษา
เอาบริกรรมคาถาจะน้อยเนี่ยขอเพิ่นเนี่ยให้ผมจับเสื้อให้ป่ะเนี่ย
บ่ครับ
บ่เตี่ย
อ่าบริกรรมคาถาตุยลุยตุยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวผมออกห่างๆก็ได้พี่น้องเด้อ
ว้ามาตุ่นไม่ใหญ่หรอกเด้ออย่างเลย อีแม่กูเอ้ยหามมาใส่น้อเนาะเขาไหมเขา
เดี๋ยวผมยืนห่างๆจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เดี๋ยวให้แขกหลอดเพิ่นเพิ่นเข้าฉากผู้เดียวก่อน ไอ้ ไอ้ถามก่อนว่ามั่นใจทำใดเนี่ย มันมั่นใจทำใดเนี่ย โอ้ยของแท้เลย
ยอยอยอ
มาคือ
ปีหนาวไปแข่งบอลโลกแท้ ฮะ
มาคือ
ว่าไปขี่โอลิมปิกไปโอลิมปิก
เคยขี่ เคยขี่วะเนี่ย
ฮะ
เคยขี่วะเนี่ย
เคยแล้วเนาะ
เดี๋ยว
พอสิซ้อมไปผมสิไปโอลิมปิกเออ
มาคือ
จะว่าจะว่าคือหยังขี่ควาย
มา อย่ามาเลย
ต้องเอาเขาไปเขาผม
โอ้ ย คนนี้ยังมาขี่คือเนี่ย
เอาผมผมคิดว่าผมเปลี่ยวมาแต่ทงผมขี่มาดิ
อืม
แต่ตอนนี้เขาก็สิท้องมันแล้วล่ะเพราะว่า ได้หลายหลายขวบแล้ว
ครับ
เผื่อควายสูงวะพี่น้องจะว่าควายสูงปะ
สูงสูงอยู่ครับเพราะว่า
สูงครับว่าถ่วมหัวเลยครับเผื่อ
แมนเพราะว่าเจ้าย่อลงก็เลยสูง ก็ตัวนี้งามเนาะ
ว่า ครับ
สองพันขายป่ะเนี่ย
ฮะ
สองพันขายป่ะ
วิ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเสียพันหนึ่งเด้
ฮะ อะไรจังหวะ
เอาอย่าเฝ้าไรเด้อไปใส่นี่ที่เนี่ยเอาไปกินน้ำบ่
ว่าอยากเอาผ้าเขาไปเขาไปกินน้ำแล้ว
ควายกินน้ำหรือไอ้กิน
หื
ไอ้กินหรือควายกิน
กล้วยทั้งคน
แต่ละคนละคน คนอีหยังมาคือกันแต่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นะโอ้ยมาขืนกล้วยตาแต่เมื่อกี้ เอาให้ถามนะเมื่อกี้คือเฝ้าลงแต่เมื่อกี้นี่
ฮะ
คือเฝ้าลงแต่
มาแม่นทึ่งยันยันยันเพิ่นทึ่ง
โอ้ย หัวเราะน้ำตาแตกเบิดพี่น้อง อันนี้กำลังท้องป่ะเนี่ย
แม่นครับใกล้สิใกล้สิใกล้สิออกแล้วดิ อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วป่ะเนี่ย
แม่นดมเอาครับอิ่ม
เอาคือคืออ๋อดมเอาเตะ
แม่น
เอาคือเลี้ยงควายดีแท้ประหยัดน้ำแท้
บ่แม่นนะ
สรุปจุงจุงควายมาดมบ่
แม่นครับ
มาดมน้ำอันนี้ไปใช้ต่อที่นี่
อันนี้คือจูงห้วยมากกโกคนโง่ถามครับมีคนโง่ถามอีกวะครับ
<laughs>
ขอโทษนะครับขอขอโทษครับ
ครับ ไปใช้ที่นี่
เสียวเสียวเขาคอกแล้ว
เอาเข่าคอก
พอสีคำเนี่ยแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้นั่นคือคือคอกข้างนอกมันบ่ให้ให้เขาได้รับแสงธรรมชาติ
เขาเขาเอิ้นแปลงแปลงแปลงควายครับ
แปลง ครับ <laughs> คนอีหยังมาคือแต่เอ้าสรุป
เอา
เอาเตะ
ผมอยู่ข้างไหนบ่นี่
เตะ
เอาก็ล็อกไว้บ่นี่ ห่วย
สรุปก็
บ่เดี๋ยว
บ่
ห่วย
สรุปคอคนหรือคอควายเนี่ย
เว้ยคือกันล่ะครับผมว่า
คือกันแต่เอากระสันกันอยู่ทำกันสัก
ผม เสียเสีย ห่วย ห่วยวางห่วยวางทีดิ
มาล็อกไว้ล็อกไว้ เอา เอาที่นี่ ที่นี่กล้วยเข่าคอกแล้วที่นี่มา
ครับ
ไอ้มาเข่าคอกกันเตะ
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวนเข้ากัน
เตะไปมา
เข้าไว้ได้สวนดินจูไปนี่ แต่ว่าควายตัวนี้เข้าหาดมาเข้าหาดเนี่ย
เตะโอเคมา ที่นี่ครับเมื่อกี้กล้วยกับเขาคอกแล้วไอ้กับเขาตัวที่นี่ไป
คุณแม่มันของตัวพุ่น
ไปไป
สำหรับที่เขาเอาควายเอาหยังเขาคอกสำเร็จแล้วเขา
เดี๋ยวจะเผาเอากล้วยหรือเอาคน
ฮะ เอาควาย
ทั้งอ๋อโอเคแต่ว่าเมื่อกี้คือเห็นคนเขาไปพร้อมเมื่อคือคักแท้
พี่น้องไปได้แค่เสียกับกวนเงื่อนนี่นะ กวนกอตอได้นี่กอตอได้เสีย
บ่ บ่อยากให้พี่น้องเพิ่นคือคือคือง่ายว่าอยากให้พี่น้องเพิ่นอ่าเบิ่งเฮาใหญ่ๆเพิ่นม่วนมีความสุขบ่อยากให้เพิ่นซีเรียสเฮาก็เลยเว้านัวหัวม่วนจริงๆบ่แม่นตัวตนผมเลยครับ
เสียว่าว้าเสียว่าพี่น้องนี่เป็นยุ่งมาเถอะ ฮะ
บ่แม่น
เป็นยุ่งตัวซี่ไหม
นะครับพี่น้องต้องบอกว่าอีหยังที่เป็นสิ่งดีๆนะครับผมก็สิพยายามเล่าเรื่องหรือว่าถ่ายทอดในมุมมองของในมุมของช่องสันติ
ครับ
official ด้วยพี่น้องเด้อ
บัดนี้จบท้ายเนี่ยบัดนี้ ที่แรกมอง
เอาคือเผาเอาคือเผาจบแท้
มองนี่ผมว่าสิซื้อ
ซื้อหยังซื้อเฟื่องหรือซื้อหยัง
นกนั่นไหม นกมาเลี้ยงตัวนึงเนี่ยนกนกกัน
กระจอกเทศ
นกกระจอกเทศไหม
แม่นบ่
เดี๋ยวผมจะเอามาจากมือ
นกกระจอกเทศหรือนกหยัง
นกกระจอกเทศ
อ๋อ
อืม
นกกระจอกเทศ
คลิปหน้าให้ยังมือกัน เพราะว่า
เดี๋ยวอย่าเผา
อันนี้ไหมอันนี้ไหมเฟี้ยงนี่ไหมตั้งแต่สมัยตะกี้กับผู้สาวเว้ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า คือคือเว้าบ่ฮู้เรื่องนกกระจอกเทศอีหยังพี่น้องเพิ่นถาม
คลิปหน้าเขาจังเบิ่งกันเฮ้ย วิ
มันมีหยังวิเศษในนกกระจอกเทศ เว้าให้พี่น้องเพิ่นอยาก
มีหยังพิเศษก็จังเบิ่งกันก็ยังว่าเสีย
คอยเบิ่งนกกระจอกเทศ
จะ เสียจะซองเบิ่ง
เสื้อไผ่เนาะ
สีไผ่สีไฮโลจังบอกกันอันนี้นี่นี่เฟี้ยงสมัยตะกี้นี่เฮา
ครับ เฟืองฟาง
เออเฟียง
เฟียงหรือฟาง
สมัยตะกี้มึง
ที่นี่
กับผู้สาวแล้วกับผู้สาวอืม
กับผู้สาวเนาะต้องบอกว่าเวลาเขามีผู้สาวสมัยเขาเป็นผู้บ่าว
อืม
เขาอยู่ไกลเฟืองอบอุ่นคัก
ไม่เดี๋ยวนี้สิว่าคอยเฒ่าเดี๋ยวเป็นเฒ่าปานใดดิ
บ่บ่ท่านว่าที่นี่เฮามาอ่าเขาเอิ้นว่า มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ว่าหน้าหนาวขันเฮาเป็นคนอีสานเนาะเฮาอยู่ไกลเฟืองหรืออยู่ไกลฟางแม่นบ่
อืม นี่ล่ะพี่น้องอาจจะบ่เห็นว่าผมไปล่ำไปร้องไปล่ำหรือว่าอะไรผมก็เฮ็ดอยู่หมู่บ้านแล้วก็
ครับ อยู่บ่มอแม่แม่
ผมสิออกมาอาสมเขาว่าอาสมสิมาอยู่นี่
ครับก็ถือว่าอ่าเป็นไลฟ์สไตล์อีกมุมหนึ่งความสุขของเฮาแม่นบ่ครับเฮาก็รดน้ำรดผักอยู่บ้านเก่า
แม่นครับ แม่นครับ อืม
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็มาให้น้ำคุ้ยเนาะสไตล์ของเฮามีพี่น้องมีบุญมีงานต่างๆก็ถือว่าออกงานจิตอาสาโดยที่มีรถประจำตำแหน่งก็คือ รถพ่วง
คอจอคอจอ
ซาเล้ง คอจอแปลว่าหยัง
อืม คมจวด
คมจวดนะครับรถพ่วงซาเล้งแห่นะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีเด้เดี๋ยวมื้อหลังผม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 สิขออนุญาตไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับรถพ่วงแห่ซาเล้งเดี๋ยวบ่สัมภาษณ์อย่างเดียวเลยเรื่องนี้ให้พี่น้องเพิ่น
อืม
ให้พี่น้องเพิ่นได้ฮู้จักนำเนี่ย
อืม เราออกมาจากกลุ่มสัมผัสธรณีนี่อะไรนี่ก็ได้
<laughs>
เอ้ยไปสว่าคักแท้
ได้มาพอกันก็อยากถามอยากฮู้ตัว
เอาเอาจังซั่นบ่เป็นหยังขอบคุณกันเสียอีหลีขอบคุณหลายๆเสียโอ้ยจากก้นบึ้งจากหูจากก้นลึกของหัวใจเห็นปะ
ครับ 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 แต่ว่าเฮาต้องเว้าไปทีละเล็กทีละน้อยให้พี่น้องเพิ่นได้ฮู้จักคันเว้ายาวเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งบ่จบ
อืม แม่น
แต่ว่าตอนนี้นี่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแล้วครับตอนนี้
อืม
คอมเมนต์เข้ามาแล้วเด้
อืม
มีคนส่งกระแสจิตมาบอกเลยพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่า ให้แขกหลอดสาธิตแน่คันเฮาอยู่ใกล้เฟืองหรือใกล้ฟางเนี่ยคันเฮาหนาวนี่ เราจะใช้เฟืองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงสาธิตให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นการปิดรายการ
อืม ผมสาธิตเดี๋ยวเอาเบอร์โทรคนมาก่อนขอเบอร์โทรก่อนพอสาธิตช่องจันทร์นี่เพิ่น
ครับ
เพิ่นร้องเพลงดี
ไอ้นิด
อืม
พรุ่งนี้แล้วเจ้า
โอ้ยบ่ควรคนละสาธิตโอ้ย
<laughs> คนละสาธิตเนี่ย
คือเสียงโอ้ยอย่าเห็นนั่นเสีย
เป็นหยังครับ
ไปใส่อบไก่ดีกว่า
เพื่อพี่เพื่อน้องเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆก็ได้
อืม
เฮาบ่ต้องเฮ็ดอีหลีแต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเนาะโอ้คือตัวละ
เอาเหรอ อืม
<laughs> โอเคครับพี่น้องเพิ่นโอเคแล้ว
จ้า
<laughs> จ้าเอ
จ้าไปบ่นี่
ครับที่นี่เฮาลาพี่ลาน้องแน่แล้วก็
อืม
อี พี ต่อไปเดี๋ยวเฮาสิมา อี พี ต่อไปเฮาสิมาอ่าถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับ นกกระจอกเทศ
ครับ
แขกหลอดเลี้ยงไว้แม่นบ่
ครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามขอบคุณพี่น้องที่เขามาคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณเป็นอย่างของพี่น้องที่เขามาเบิ่งแต่ว่าลงท้ายที่สุดหมู่เจ้าเมียบ่ได้ก็แล้วกัน
ครับพี่น้องครับ ครับ เป็นยังครับ
ของขลังอยู่นี่อาถรรพ์แห้ง
เอาอีหลีเตะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปะเอ้าถึงเวลากลับแล้วเนาะเพิ่งเมื่อกี้ล่าพี่ล่าน้องนะครับ เอ้า ลืมกุญแจอ่าบ่ได้ไหว้ศาลบ่ได้หยังพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นขลังอีหลีติต้องมีอาถรรพ์อีหลีผมต้องกลับไปถามแขกหลอดล่ะพี่น้องมามาพี่น้องไอ้เอ้าสิกลับบ้านแล้วคือหากุญแจบ่พ้ออาถรรพ์อีหลีติคือจังไดคือคือหัวเราะ
ว่า
ฮะ
บ่แม่น
เบิ่งกุญแจแม่
แกยังฟังนะฟังซื่อๆนี่อาคม
อาคมเอ้าเจ้าเล่นอาคมติเนี่ย
อาคม บ่กูแกยังครับ
กุญแจรถตู้แม่บ่บ่เห็นมันหายไปไส
เอา ผมคือบ่ได้บายน้ำเจ้า
แต่ว่าหน้าตาเจ้าก็มีพิรุธแท้
เอาไม่ได้เอามาแต่หึงครับบ่ได้เอามาแต่หึงคือลากกันแล้วคือสิมาบ่กวนนี่ยัง
เอา อันเด้พี่น้องแกล้งเตะเอาไปตอนใดเนี่ยเสกอาคม
ผู้ใด มันลากกันแล้วบ่สิไปเกี่ยวกันอีหยังกันเอาวันนี้พี่น้องอีรอบสองครับ
ครับสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหาแก่งคนเนาะเจ้าเนาะ